คลิปนี้เบื้องหลังการทำนาหว่านไม่ให้มีหญ้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นนะครับฝนก็เริ่มมาน้ำอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะแปลงนาที่ เสมอเรียบนะครับ ฝนมาก็จะเห็นน้ำ อยู่ทุกจุดนะครับพี่น้องไม่ได้ไปรวมจุดใดจุดหนึ่ง นะครับนี่คือประโยชน์ของที่นาเรียบ แต่ในคลิปนี้จะพาพี่น้องมาดู ว่าเบื้องหลังการทำนาหว่านไม่ให้มีหญ้านะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูภาพข้างบนนี้เลยนะครับพี่น้อง อ่า พี่น้องบางท่านคอมเมนต์มานะครับว่านาเป็นร้อยไร่นะครับแต่อันนี้เราก็ไม่ปฏิเสธนะครับพี่น้องเราจะมานำเสนอว่า พี่น้องที่มีที่นาจำกัดโดยเฉพาะนาอินทรีย์ นะครับทำนาแล้วเอาผลผลิตไว้ทานเองต้องขยันแบบนี้นะครับ ว่างตอนไหนทำตอนนั้นนะครับนี่คือวิถีชาวนา เริ่มเอาหญ้าออกตั้งแต่ไถ นะครับ คราด ตี แม้แต่หว่านข้าวงอกแล้วก็ยังเก็บหญ้าตามนะครับ นี่แหละครับพี่น้องทำลักษณะนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกๆปี หญ้าก็หมด นะครับพี่น้องครับ ก็เป็นเทคนิคและวิธีการเป็นความขยันความรักความผูกพันชาวนาที่อยู่ในนานะครับ หญ้าหนูเปรียบเสมือนศัตรูหมายเลขหนึ่งเลยนะครับชาวนาก็ต้องขยัน แล้วก็ต้องเก็บ นะครับเพื่อที่จะเอาผลผลิตปลอดสารพิษนะครับมาหุงให้ลูกหลานในครอบครัวได้ทานกัน นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ หากว่าพ่อแม่พี่น้องทำในเชิงธุรกิจต้องใช้สารเคมีนะครับ อันนี้เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับแต่หากว่าเรามีนาขนาดสี่ไร่ สามไร่สองไร่หนึ่งไร่นี้นะครับเราต้องใช้กำลังมือล้วนๆ นะครับการเก็บหญ้าการทุบหญ้าการตากหญ้าการกองหญ้า นะครับ ทำลายหญ้าจนกว่าข้าวเขาจะ เก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องไปเรื่อยๆกินข้าวเสร็จตอนเช้าก็มานะครับเก็บหญ้าซ่อมแซมด้วยอันนี้คือวิถีชีวิตของชาวนา นะครับอันไหนที่เป็นศัตรูของข้าวก็เก็บ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่ลงไปทำลายข้าวชาวนาเราต้องเก็บ ไม่หวังผลตอบแทนที่มากมายนะครับไม่หวังผลตอบแทนที่ตีราคาเป็นวัน แต่ขอให้ที่นาเรา ปลอดสาร แล้วก็ปราศจากวัชพืช แล้วผลผลิตออกมาก็อุดมสมบูรณ์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง ไปดูแปลงเก็บหญ้าออกอย่างละเอียดนะครับพี่น้อง เราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง แปลงนาที่ผมได้นำเสนอให้ พี่น้องก็มาดู ที่นานะครับ ว่า หญ้ามีไหมนะครับพี่น้องดูได้นะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เดินลงไม่ได้เลยร่วน พี่น้องดูได้นะครับเศษปุ๋ย มองไปลักษณะนี้ ก็ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับพี่น้อง คอยดู นะครับ ประมาณอีก สิบห้าวันนะครับ จะสวยมาก นี่แหละครับเรามองในมุมมองที่สูง มองไปก็เหมือนกับเบาบางนะครับ แต่วางกล้องลงอย่างนี้ ก็หนาแน่นดีนะครับพี่น้องครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นสดๆถึงเบื้องหลังการ ทำนาที่ไม่มีหญ้านะครับ แล้วก็วิธีการกำจัดหญ้า กำจัดรูปแบบไหนโดยไม่ต้องใช้ สารเคมีนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจากช่องสุดาฟาร์ม หากมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ